เอาจริงๆไหมคือไม่เคยคิดว่าจะมีคนมาสนับสนุนให้รักกันไม่มีหรอกใครจะมาสนับสนุนให้คนเป็นแฟนกันมีลูกด้วยกันไม่มี นี่แต่มูเจ้านี่ตัว จะได้คิดว่าแบบเอาเอี่ยงวะ ถ้าทุกอย่างมันไม่กำหนดมาแล้วอ่ะมันก็คงไม่เป็นแบบนี้หรอก อันนี้ก็คือต้องยอมรับเด้ ถ้าเจ้าก็ใส่มุกนี้ก็ถอยอีหลี นี่เจ้าก็ใส่มุกนี้ ใส่มุกนี้พอย ขอบคุณค่ะ เป็นคนที่บ่เชื่อเด้เพิ่นว่าแต่ว่าเพิ่นนั่นก็มาเว้านำเฮานั่นแหม บอกให้เฮาคิดแหม
ไม่เชื่อ แต่ก็เว้าให้ฟัง มื้อนั้นยากพร้อมเด้น่ะ
แต่ก็มานั่งนำเฮาเด้
ยากบักคักเลยเพราะว่าคนขับรถอะครับ คือวันนั้นน่ะช่วงเปิดวงปีที่แล้วเนาะที่เป็นโควิด เราไม่มีคอนวอยเพราะมันเตรียมตัวไม่ทันพี่ก็เลยเช่าเวทีแต่ว่าวันนั้นน่ะมันจะมาใช้เวทีตัวเองเป็นวันแรก แล้วอยู่ดีๆคือคนขับรถคนหนึ่งอ่ะ ขับรถไปกรุงเทพแล้วไปชนแท็กซี่แล้วหนี แล้วแกก็มีคนงานอยู่กับทีมแกประมาณ 4-5 คนแล้วเขาไม่มา แล้วติดต่อไม่ได้แล้วไม่มีความชัดเจนอะไรเลยไม่ได้แจ้งเราก่อน ที่เท่าไหร่สด EP อหย่างน่ะ13น่ะแม่นบอก EP 10ใช่ไหม
ชุดแดงไหม
ชุดแดงน่ะ พี่ก็เลยแบบเครียด เครียดอยู่ แต่วันนั้นก็รู้สึกเหนื่อย แบบเครียดปวดหัวก็เลย
คือเอาจริงอ่ะ
ก็เลยดื่ม
ก็เหมือนมันเหมือนกับว่า นานๆทีได้ไปเจอแก แล้วก็
ไม่ค่อยได้คุยหรอกเพราะว่าแอน
เสร็จงาน มันก็ควรกลับแหละแต่ไม่มือไหนก็จักอีหยัง อยากกินซอยจุวะ เอาเจ้าสิกินซอยจุบ่อัน
ก็ไปซื้อซอยจุมา พี่ก็ไปซื้อมาเนาะ
พี่ก็ถามตามมารยาทแหละเอาจริงพี่ก็ถามตามมารยาทแหละว่า คือจริงๆอ่ะพี่อ่ะยุ่ง
ยุ่ง
แต่พี่ถามตามมารยาทว่าจะกินอะไรกันต่อไหมหิวข้าวไหมหรือกินอะไรต่อไหม อันนี้เขาก็เลยเป็นคนฝากไว้คือเราเป็นคนที่ไม่ได้คิดอะไรเราก็เลยพูดออกไปว่าไม่อยากกินซอยจุเอาแม่พี่ก็เลยให้น้องมัดไปซื้อมา
อืมอืม
แล้วเอาเครื่องดื่มอะไรไหมอะไรเงี้ยแล้วก็เลยอ๋อไม่ แต่คือนะตอนนั้นก็คือแบบบิวกันอยู่แล้วพออันนี้ตั้งคนตั้งเขินกันนั่นไหม บิวกันนั่นไหมแบบว่าแบบคือตั้งคนตั้งเขินกันนั่นไหม แล้ววันนี้ ไม่เป็นผู้เมาเนาะ บัดนี้เอาไปเอามาก็คือ พอเสร็จงานก็เลยซอยจุก็มาอะไรอย่างเงี้ย เครื่องดื่มก็มาก็เลยกลายเป็นว่าปึ๊บก็มานั่งคุยกันแต่คุยกันไม่ได้เมานะแต่คือเป็น feel แบบ อันนี้ก็จะพูดเขาก็จะชอบเล่าเรื่องอะไรของเขาแหละให้ฟังเล่านู่นเล่านี่อะไร เท่ากับมีหน้าที่ฟังฟังฟังก็จนมาหอดแบบ บอกวกไปว่ามากก็คือมาเขาเรื่องจากของอะแม่ก็คือแบบเนี่ยเชื่อไหมว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่สร้างมาบางทีพี่ก็คิดนะว่าพี่ก็ไม่รู้ว่าจะทำให้ใคร เพราะว่าพี่ก็อยู่คนเดียวพี่ก็ไม่ได้มีใครจังซี่นะไม่ยังไม่ก็ได้ว่าเฮ้ยเราย่ำในสิหาคนมาอยู่นำนี่ยังสิไม่ยังไม่กับช่องข่อยก็ไม่ได้สนใจอย่างเด้ข่อยก็เล่นโทรศัพท์ของข่อยไปข่อยก็ อีหยังสิก็คือฟังอ่ะก็คือบ่ได้อีหยังสินะ มานี่ แล้วสักพักนึงก็เว้าไปเรื่องอื่น บอกไปเรื่องอื่นปุ๊บ แล้วก็วกกลับมาอีก วกกลับมาอีกก็มาบอกว่า
เอา
วกกลับมา ก็มาบอกว่า
อันนี้เก็บไปเลยนะครับ
เนี่ย เชื่อไหมว่า
เก็บไปเลยครับ
มีหมอดูบอกพี่ว่า
ไม่มีเอาบอกเลยพี่หนิง
พี่หนิงเฮเวลี่
พี่หนิง บริษัทเฮเวอรี่ดีไลท์เขาเป็นคนชอบดูดวง
ดีไลท์ แล้วเป็นเขาเป็นสายมูเขาเป็นสายมูเป็นสายนับถือปู่พญานาคนี่แหละ
เป็นสายมู
เพิ่นแบบสายมูเพิ่นก็เลยแบบเขาโทรมาบอกเหรอเขาเคยคุยกับพี่เหรอ
เขาคุยนี่แหละคุย
แล้วพี่รู้สึกไงตอนนั้นพี่ฟัง
ก็รู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่คอยก็รู้สึกแบบเอาเหี่ยง แต่เขากับแบบเราก็ชอบน้องคนนี้อยู่เนาะแต่เพิ่นกับมาบอกจังซี่นะ เขาก็ว่าเอามันเป็นไปบ่ได้เลยมันคนแบบ มันคนใกล้ตัว ใกล้ตัวอยู่ถึงจะแบบว่า
ใกล้ตัวมากเลยนะ
มันไม่ค่อยได้คุยกันแต่มันเหมือนแบบเป็นคนที่ใกล้ตัวมากคนหนึ่ง
บัดเนียน บอเจ้าเคยเจ้านั่งอยู่บัดนี้ตอนนี้
แล้วก็นั่งอยู่นี่เนี่ย ก็ไม่ได้ยืนด้วยนี่
เดี๋ยว พอหลังจากวันนั้นมาก็ตอนคำพูดที่แกพูดเนาะเราก็เลยแบบเลี้ยวข้างหน้ากันไม่ยังไงคือหนูไม่กล้ามองหน้าเขาเลยนะตอนนั้นหนูเป็นคนที่ พ่อใหญ่นี่ต้องการยังจากฉันสิแม่คือหมายถึงว่า เราเป็นคนที่แบบว่า ถ้าถามว่าตื้อไหมตื้อนะ ตื้อหมายถึงว่าอยากคุยกับเราไหมคือชอบเราแล้วอยากคุยกับเราอยากคุยกับเราทำยังไงก็ได้ให้คุย อย่างสมมติว่าหนูวันนั้นหนูจะไปไลฟ์สดใช่ไหมเสาร์นี่ทักมาเลย จะมาตอนไหนครับมากี่โมงคือสิเป็น feeling อะนะ feeling ก็สิเล็งไงไปเร็วแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีอย่างบองสินะแต่วันนั้นน่ะที่หนูไปเร็วอ่ะคือรอบตอนนั้นรอบนั้นหนูมาช้า
เออใช่ก็ไปเร็วอยู่
รอบที่หนูใส่ชุดสีฟ้า หนูไปช้า หนูก็เลยรู้สึกผิด หนูก็เลยว่าถ้าเกิดสมมติว่าหนูได้ไปหาพี่อีกรอบหนูจะไปเร็ว
อืม
หนูจะไปเร็วขึ้นคือหนูจะแบบ จะขอโทษนะเพราะว่ามันก็ไม่มีใครแบบไม่ซีเรียสเรื่องเวลาหรอกอะไรเงี้ย หนูก็เลยแบบโอเคพี่ถ้างั้นหนูจะออกไปตั้งแต่เช้าแต่จริงๆอ่ะมันก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปแบบไปนั่งรออะไรขนาดนั้นก็ได้อะไรเงี้ย
แข่งแต่เที่ยงมั้งนี่
แล้ววันนี้ไปแล้วก็หาเรื่องอะไรเขาไม่นั่งไล่น้ำเจ้าของมานี่ คือแบบมาไล่ขายบัตรด้วยก็ได้แต่การพูดขายบัตรคือไม่ได้ขายบัตรเลยไง
ไลฟ์ชุดแดงแม่ไปเบิ้งเบิ้ง
จริงๆอ่ะหนูว่าแบบ มันเป็นเรื่องที่แปลกค่ะที่แปลกมาก ตั้งแต่ดูอรดีมา ดูแลเสื้อผ้าให้บอส อันนี้ตัวใหม่ของมีแม่ซื้อมา
นี่แม่ซื้อมาให้เมื่อวานไปทำธุระ แม่เพิ่นเลย เฮ็ดอันผลไม้ก็ซื้อเสื้อตัวนี้ให้ เพิ่นมาแอนมักแบบโอป้าเขาก็ต้องเอาตัวใหญ่ๆ
เออแล้วอ่ะแล้วหมักซื้อแกซื้อให้ยังไม่ได้ใส่เลยของแม่ ไลน์ส่งข้อความมาบอก
ปกติแม่ก็เห็นพี่ชอบใส่เชิ้ตแบบ เสื้อนั่นแม่เสื้อ
ซาร่า
ห้าว่ายจังซี่เราก็สิซื้อเนาะ แต่เดี๋ยวนี้ใส่แบบนี้เราก็สิซื้อแบบนี้
เออ